ไทยไม่ทน
ที่นี่ประเทศไทย
เออ
การ
มาพอดีต่างด้าวมันกลางหน่อย แล้วเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยมันไล่ไล่ไล่ฟันเด็กช่าง
เอ้าเล่นเด็กช่างเลยเหรอพี่
เออแม่งเล่นเด็กช่างแม่งเล่นเด็กเทพช่างไป
อ้าวเด็กเทพช่างนะนี่เทพช่างมันเล่นเทพช่างนะ
แล้วเล่น อ่า อ่าแล้วเทพช่างเขาก็ส่งเรื่องมาร้องพี่
อ่า
แล้วก็ร้องผ่านไอ้กุ้งสปอมา
ครับผม
ทีนี้ก็เลยมาลงมาดูหน่อยว่าเนี่ย งานปากน้ำเนี่ยสมุทรปราการ
อ่า
บ้านเราเนี่ย
ครับ
เฮ้ย มันเดินไม่ได้จริงเหรอวะ
ไอ้เหี้ยงานบ้านเราอะพี่
เอองานบ้านเรา
เออ
งานประเทศไทยแต่คนไทยห้ามเดิน เฮ้ยมันใช่เหรอก็เลย
ใช่
เดี๋ยวไปดูหน่อยเดี๋ยวไปดูหน่อยดูสถานการณ์
ใครไม่จัดไม่รู้แต่วันนี้โดนพี่เจจัดแน่นอน
ตามนั้น
มันจะเป็นไปไม่ได้ในประเทศไทยเนี่ยเดินไม่ได้ได้ยังไง
แล้วเล่นใครไม่เล่นนี่เรามาเล่นเด็กช่างพี่เต้เขาเคยเป็นเด็กช่างมาก่อน
ไง กูกูก็กูก็เลยแต่งตัวเด็กช่างมาล่อเลยเออกูอยากฉับหลุด
อยากโดนนะ อยากโดนอยากโดน
อันนี้เราซื้อกันเหรอ
อ่าโอเควันนี้เป็นคืนสุดท้ายพี่
ใช่
สมัยก่อนเขาเรียกว่าคืนเก็บโจทย์
คืนเก็บจอด
อ่า วันนี้พี่
วันนี้กูไม่ได้เก็บจอด แต่กูเก็บต่างด้าวไอ้สัตว์
อ่า อ่า เจอจัดเลยพี่เต้บอกเจอจัดเลย
ก็ไม่รู้ถ้าเก๋าถ้ากลาง
เช็คหมดครับ เช็คหมด
เก๋ากลางแดกตีนแน่นอน
แต่ว่า เองอย่ายอมนะ เองอ่ะเทพช่างอะเองโดนเองต้องแก้นะ
อืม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 
เองต้องแก้นะ
อยู่อะไรนะสากลางพวกเรามอไซค์หมดเลยนะ
นะเข้าไปตรงๆไม่ได้นะ
ได้คนละอัน มันได้เป็นคนละเสียงไงหลายๆเสียง
เลย ตลาด เราต้องอ้อมไป
อืม
ไม่ได้หลายๆเสียง
อ่าเส้นนอกเส้นสุขุมวิท
อ่า อ่าก็สุขุมวิท
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตามผมไปแล้วกันเดี๋ยวผมพาไป
อ่า ก็คือเข้าเส้นสุขุมวิทแล้วเลี้ยวซ้าย
อ่าใช่ใช่
เหี้ย
ส่วนของเราอะไลฟ์ไปเลย
อ่าได้พี่
เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ไปหาเรื่องใครใช่ป่ะ
อ่าพี่ถือ
นี่มันประเทศไทยเฮียเราต้องเดินได้งานประจำปีของใครวะ
ใช่
เอ้ยมันเป็นงานประจำปีใครวะไอ้เฮียนี่ประเทศไทยเฮียคนไทยต้องเดิ่นได้ดิเฮีย
ใช ก็ไปรอบที่แล้วมีแต่พม่าเขมรพี่ไม่เดิน
ไอ้ตอบว่าไงตอมอยู่ไหน
อ่าตามนั้น วันนี้พี่เต้บอกแล้ว
ไหน
มันทำร้ายคนไทยปล้นปล้นโทรศัพท์คนไทยอ่ะโทรศัพท์
มันมาไหมวันเนี้ย น้อย น้อยยิ่งดี สัตว์จะได้หนำมือหนำตีนหน่อยเฮียเยอะมันต้องแจกจ่าย
แต่แต่แต่ว่ามันไปอยู่แล้วแหละวันสุดท้าย
มันต้องมามึงเชื่อกูดิ
พอดีมันสั่งออเดอร์ไว้ไงพี่จะไปส่งออเดอร์ให้มัน
ถ้าเกิดมันมันมันขึ้นตัวเลขแสดงว่ามันกำลังถ่ายอยู่
ส้นตีนคนไทย มันบอกว่า
ไม่ต้องกลัวมันมันทำงานอัตโนมัติ
ขอสั่งส้นตีนคนไทยหน่อยครับ
พี่ไม่ต้องไปตกใจ
มันไม่มันมันไม่เห็นภาพ
ไม่เป็นไรมันมันมัน save save ไอ้นี่ให้เรา
ไม่มาเอง
save ไอ้นี่ให้เรา
เดี๋ยวก่อน
ใหญ่กวนตีนอ่าถ้าใหญ่กวนตีนไทยไม่ทนก็เลยต้องออกมาใช่ไหม
ก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
เอ่อที่ไหนที่ไหน
ปากน้ำ
ปากน้ำ
วันสุดท้าย
สมุทรปราการงาน
งานปากน้ำไง
งานปากน้ำโอ้โหวันสุดท้ายส่งท้ายเลยนะ ส่งท้ายแม่งเลย
เขาสั่งออเดอร์มา
เหรอ
เออเขาบอกเขาอยากได้ออเดอร์เขายิงกลางส่งสารมาเรียบร้อยแล้ว อยากได้ออเดอร์ส้นตีนคนไทย
อ๋อ
ก็เลยเดี๋ยวจัดให้เออ
เออ
นี่เฮ้ยออเดอร์มา
นี่
นี่
ไป
มีหมดใช่ไหม ทั้งแก๊ปทั้งไรเดอร์ทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเดี๋ยว
เออนู่นขนส่งออเดอร์ผมเพียบเลยไม่เอาไลน์มา
เออ เดี๋ยวส่งให้ถึงที่
เออรอให้เขาถ่ายเสร็จก่อน
เอางี้ดีกว่า ส่งให้ถึงปากเลย
เออ
นะส่งให้ถึงปากเลย
ร้อน
เออ โอเค นะรู้กันแล้วนะว่าไทยไม่ทนรวมตัวกันวันนี้เพราะมันมีเหตุนะมีเหตุที่จะ
พอเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ใช่เหรอ
ต้องมากันนะจ๊ะ
เออ นั่นแหละ
เออแสดงว่าใช่
ชุดเนี้ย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 เนี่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 ยอ่ะเดี๋ยวรอเจอกันคืนนี้
ห้องน้ำเยี่ยวกัน
โอ้ยโอ้ย
สองทุ่มสองทุ่ม
จริงคันเดียว
ท้ายสองพัน
ลูเซอร์
วางแยกการไฟฟ้า
แต่ว่าแต่
มันก็ต้องมีพวกไหลหลุดอยู่แล้ว เดี๋ยวมึงเจอพวกไหลหลุด
ไอ้พวกใจใจมีไม่กี่
วันนั้น
เออ
คนหรอกดูแล้ว
ผมไปเดินคนเดียวเจอเหมือนกันพวกเนี้ยโยก
พวกพวกโยกโยกไหลหลุดเออ
โคตรหมั่นไส้เลยอ่ะ
อ๋อไหลเรือใช่ไหมพี่เรือ
อ่า
ตามนั้นตามนั้น
ผมจัดให้พี่ไม่ต้องห่วง
ตามนั้นตามนั้นเออนะ ก็ไหลหลุดก็ไหลชนหน้าไหลชนเสร็จนะฮะเรื่องก็ตบตบอย่างเดียว
ไม่รู้ว่าพี่บายผมว่างั้นอยู่แล้วเต้เดี๋ยววันนี้ขอโทษด้วยพี่น้ำพี่ไว้แล้ว
ประสานกันนะ
พวกนี้พวกเดินเจอพิการใช่ไหม
ไม่ต้องปักให้อะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องๆมัน
อ่า อ่า ประมาณนั้น อ่า ประมาณนั้นกระจายข่าวหน่อยนะกระจายข่าวสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเจอกันหลายรอบ
ไม่ด้วยอีกแล้ว No เออ I don't know
นี่อันนี้คุณเซนนู่นคุณมันเนี่ย
เฮ้ย
กำลังไปกำลังไป
คุณบานี
อ่า
เออเออ
ประมาณโลก็ประมาณสองทุ่มสี่สิบประมาณห้าสิบโล
เราเออใช้ได้
มึงมึงอยู่ดีๆไม่ว่าดี มึงได้เพิ่มเลยเป็นไง
บอกว่าเออใช้ได้เว้ย ไหนได้
เอาแฟนผมกูว่านึกว่าแฟนมันเดินเลี้ยวเฉยเลยโธ่กูว่ามึงไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้กูเชื่อมึงไม่ได้แล้วไอ้ผู้กองไอ้เจ๊แค่ตั้งแต่มึงหลอกกูมาปั๊มพีทีแล้วนะ
โอ้ตะกุ้งก็แหมจะแดกหัวอยู่
ไม่เออสองว่า
ไอ้เนี่ย
ไอ้เนี่ยเลยเออเลย
เลย
ไป
ก็ทำยาวอย่างเงี้ยนะ
สมัยหนึ่งผมมาวิ่งออกกำลังกายนะ สมัยหนึ่งมึงวิ่งออกกำลังกายตรงนี้
ไม่ได้วิ่งออกกำลังกายวิ่งราวเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ใช่เหรอ
แยกย้ายแล้ว
นี่มันทำนานแล้วเหรอ
นานแล้ว
นานแล้วนานแล้ว
กี่ปีวะ
ปี
อ๋อถ้าสิบปีกูสมัย
นั่นน่ะเขา
สมัยตอนกูเฟี้ยวตรงนี้ยังไม่มีเลยไม่ใช่อะไรกูจะบอก
พี่เรียนยังไม่
ยังไม่มีเลย
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าแก่แล้วพี่
ที่จะเดินเข้าไปที่ตำรวจ
ก่อน
ก็บอกให้ก็
เมื่อก่อนขาย
กูแค่เดินมาถึงด้านหน้านะ มีเรื่องแล้ว
เมื่อก่อนผมขายนี่ขายของอยู่ท้ายบ้านหลังฟาร์มจระเข้ร้อยสาม
ตอนถ้าเราเดินตรงขึ้นไปอีกอะจำได้ไหมที่เราเดินตรงขึ้นไปที่ตำรวจมันบอกว่าให้เราวนกลับอะถ้าเราเดินตรงขึ้นไปเลยจวนขึ้นไปอีกมันจะเป็นท่าเรือใช่ไหม
เรือใช่
ท่าเรือข้ามฟากอะ
ใช่ใช่
เออแต่ก่อนไอ้เจดีแม่งก็ทะลุยันนู่นเลยอะยาวยันนู่นเลย
แหมเห็นไหมเราจะลงไปวนในตรงสามสามมิตรอ่ะแม่ง
ไม่ให้ไป
เขาไปวนเจอแน่มันบั๊มมามันถูก
โอ้โหเขาบอกมึงเจอกูมึงแหกแตกตื่น
มาโดนหมาไล่แบบนี้ไอ้ตรงที่
ครับ ว่าไงครับทำไมเพิ่งมาครับ
หลงครับ
หลงหลงที่ไหนฮะ
ฮะหลงอยู่แถวนี้แหละ
ได้ลูกชิ้นไหม
สลามมาในกลุ่มครับครับ
มามาเลยครับ
สวัสดีครับ
นี่ไปเดินซื้อที่ไหนมา
ที่
ที่งานเหรอ
เออที่งานอ่ะ
ร้านเดียวกันปะเนี่ย ร้านเดียวกันเนี่ยด้านโอ้ลูกใหญ่เหมือนกันเลย
ก็ร้านเดียวกันนะหมด
ร้านเนี้ยเลยนะ
ผมเหมามาเยอะแล้วด้วยเมื่อกี้ใครจ่ายบัตรกูไม่ได้กูไม่ได้กินกูไม่ได้กินกูกินเจกูกินเจ
หมดแล้วก็แบ่งกันแล้วหมดแล้วถุงหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ยมึงแดกลูกชิ้นไม่พอแดกถั่วกูอีก
เการัดพี่เการัด
นี่เก่ารัดมันคือถั่วชนิดหนึ่งเลยจ้ะมึงมึงแดกเนื้อมึงยังจะแดกถั่วกูอีกเหรอไอ้กันขวานไอ้เหี้ยให้กูแดกเจนี่ให้กูด่าอีก
มันเหลืออยู่ถุงนึงมันเหลืออยู่ถุง
ไหนเที่ยวไหนถุงนึงอยู่ไหน
ต้นต้นอยู่ไหนต้น
พวกมึงกินกันแหมไอ้สัตว์ให้เหลือถั่วกูมึงยังอะไรเดินหนีแล้วยังจะมาสะกิดอีก
ลูกชิ้นก็เจอันนี้มันเป็นลูกชิ้นแป้งนั่นแหละ
ไม่กูว่าอันเนี้ยแป้งแป้งลูกชิ้นแป้ง
ลูกชิ้นแป้งเจ
แป้ง
แป้งแป้งกินได้
ไม่ไม่ไม่มีปลาเลย
ไหนๆก็แป้งแล้วป่ะ
ไม่มีเนื้อหรอกลูกชิ้นแป้ง
เนี่ยแป้งแล้ว
เฮ้ยน้ำผมอยู่
บัสแล้วไม่แป้ง
เนี่ยที่ที่ผมยืน
ผมเจได้ที่มันมีมันมีมันมี
ตอนนั้นน้ำ
บางบางเอาเลยเอาเต็มที่เลยพี่ไม่เคยว่าอะไรเลยนะมันทีอะนะ
ที่นี่ไหนพี่
พัทยา
พัทยา
บางปูฮะบางปู
บางปูเหรอ
เขาเรียกอะไรนะบางปูบางแสนสอง
หอบางแสนสอง
ไปด้วยกันเปล่า
ฮะ
กันหน้าด้วยกันเปล่า
ไปไหน
นี่ไง
ไปไหน
ไอ้เอ้าพี่ดูนี่ยังบวมอยู่เลยได้ยังบวมอยู่เลยพี่อะพี่อะบวมอยู่เลย
โอ้ยเหี้ยแล้วบอกไม่
ไทยไม่ทน
ที่นี่ประเทศไทย
ไทยไม่ทน
ที่นี่ประเทศไทย